สวัสดีเพื่อนนักเทรดทุกคนนะครับ ตลาดคริปโตเคอเรนซี bitcoin ในช่วงสัปดาห์หนึ่งที่ผ่านมานี้เนาะก็มีความน่าเบื่อประมาณหนึ่งนะครับ แต่ก็มีบางกลยุทธ์นะที่สามารถ make cash flow make income เราได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในฝั่งของตัว Spot Grid Bot นะฮะแล้วก็ในฝั่งของตัว bot เอ ไอ ด้วยนะที่เราได้มีการเปิดกันมาประมาณเดือนหนึ่งละก็ make cash flow ประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ได้นะครับสำหรับเดือนนี้ แล้วเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำการ set up นะในฝั่งของ ดี ซี เอ bot ให้กับเพื่อนดูด้วยเนาะซึ่งผมต้องทำการทำอยู่ละ หลังจากที่มีการ rebalance พอร์ตทุกครั้งนะครับ ซึ่งเดี๋ยวตอนนี้มันมีข่าวที่หลายคนไปโฟกัสกันเนาะ แต่จริงเป็นข่าวเก่าที่เขามาเล่าใหม่ ทางฝั่งของประธานแกรี่เกนสเลอร์ได้มีการออกมาพูดนะครับว่าเขาจะทำการ delist เหรียญ altcoin ทั้งหมดเลย ยกเว้น Bitcoin นะครับ อันนี้ก็เป็นข่าวที่หลายคนฮือฮาตกใจกันนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นข่าวเก่านะครับ ซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะวิเคราะห์กันในฝั่งเทคนิคกันด้วยว่าตอนนี้เรามองตลาดยังไงบ้าง ที่จะมาเทรดในฝั่งฟิวเจอร์กัน รายละเอียดเป็นไงเดี๋ยวรีบไปดูกันในคลิปครับ และสปอนเซอร์ในคลิปนี้นะครับสนับสนุนโดย Miningpro ครับ Miningpro นะครับเป็นบริษัทที่ให้บริการครบวงจรเกี่ยวกับเรื่องการขุด Bitcoin นะครับซึ่งเขาจำหน่ายเครื่องขุด Bitcoin พร้อมให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับเราสามารถบริหารจัดการผ่านคลาวด์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้เลย เรียกได้ว่าจบครบเรื่องการขุด Bitcoin ต้อง Miningpro ครับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะครับสามารถเข้าไปดูรายละเอียดในลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ ก่อนจะเริ่มเนื้อหากันนะครับ อยากขอเพื่อนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ รวมถึงคอมเมนต์ให้หน่อยนะ คนละหนึ่งคอมเมนต์จะได้เป็นแรงใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ และใครอยากจะเข้าไปคุยต่อในไลน์เป็นแชทหรือก็ Discord นะครับ สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างเข้าไปแจมมาได้เลยสำหรับเพื่อนที่เป็น Supporter ของเรานะครับ มีการกดสมัครใน YouTube นะครับ ตอนนี้มีการอัปเดตฟังก์ชันการเทรด direction การเทรดแบบเรียลไทม์ของผมเองนะครับ แล้วก็ direction การมองตลาดแบบเรียลไทม์ในชุมชนนะครับ เพื่อนสามารถเข้าไปดูการอัปเดตกันได้นะครับ ตอนนี้ตลาดมันมีความกังวลนะของตัว price ราคาอยู่ละ เพราะว่ามันซึมๆออกข้างมานะเพื่อนดู price ราคาเนาะซึมๆออกข้างมาในภาพ day นะครับ แล้วก็ตอนนี้มันมีข่าวความกังวลนะล่าสุดทางฝั่งของ ซี อี โอ Coinbase ได้ออกมาพูดนะครับว่าทางประธาน Gary Gensler เนี่ยได้บอกว่าเขาจะทำการ delist altcoin ทั้งหมดเลยยกเว้น Bitcoin อันนี้เป็นข่าวเก่านะเพื่อนต้องวงเล็บว่าเป็นข่าวเก่า หลายๆคนกังวลแล้วก็รู้สึก panic กับข่าวนี้นะครับ ซึ่งการพูดประโยคนี้ที่เขาพูดออกมาเนี่ยมันตั้งแต่ตอนที่เขามีการฟ้องร้องกันในฝั่ง Coinbase ก่อนหน้านี้ละนะครับอ่ะคราวนี้เรามาดูกันในฝั่งของ Bitcoin Whale and Exchange Net Flow Volume กันบ้าง ตอนนี้มันขึ้นปรับตัวขึ้นมาเป็นบวกเนาะแล้วก็เป็นบวกที่ค่อนข้างชันประมาณนึงเลยขึ้นมาอยู่ในโซนด้านบน อันนี้หมายความว่าตัว Bitcoin ที่ได้มีการโอนเข้าเนี่ยมันมากกว่าที่ได้มีการโอนออกนะครับ ก็เป็นเน็ตที่ค่อนข้างดูโอเคไหมก็แล้วแต่คนตีความ บางคนก็จะมองว่าเฮ้ยเขาโอนกันมาเยอะๆเนี่ยเข้ามาใน Exchange เนี่ยมาทำการขายไปหรือเปล่านะครับ ก็แล้วแต่คนเนาะอ่ะคราวนี้เรามาดูกันในฝั่งของเอ่อ Cointelegraph กันบ้างว่าเขามีการเอ่อมอนิเตอร์ในฝั่งของสี่เหรียญตอนนี้นะครับที่น่าสนใจแล้วก็มีเอ่อความแข็งแรงของตัวเทรนเนี่ยที่ค่อนข้างเยอะเลย แล้วก็สองเหรียญในนั้นเนี่ยเป็นตัวที่เราได้มีการมอนิเตอร์กันอยู่ก็มี Doge เอ็ม เค อาร์ โอ พี นะครับแล้วก็เอ่อ เอ็กซ์ ดี ซี นะครับซึ่งตัวที่เราได้มีการมอนิเตอร์ในการเทรดกันอยู่ก็คือในฝั่ง โอ พี แล้วก็ ดอ ด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะมานั่งเจาะลึกในฝั่งเทคนิคกันนะฮะคราวนี้ถ้าเกิดเรามาดูกันในฝั่งของตลาดภาพรวมกันบ้างผมอยากเพื่อนดูในฝั่งของภาพมันก่อนนะตอนนี้นะฮะเพราะว่าภาพมันเนี่ยกำลังจะปิดละอีกประมาณ สิบสาม ชั่วโมงก็จบวันนี้จะปิดภาพมันนะครับซึ่งถ้าปิดอยู่ในโซนประมาณนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีนะเพราะว่าแรงในการปรับตัวขึ้นเปอร์เซ็นต์ในการปรับตัวขึ้นก็จะมีมากขึ้นเพราะว่าภาพมันเนี่ยแท่งนี้เหมือนเป็นแท่งที่แบบ correction ลงมาย่อลงมาแล้วก็ย่อไม่แรงด้วยไม่เหมือนแท่งก่อนนะครับซึ่งแรงในการปรับตัวขึ้นของตัวมันที่แล้วเนี่ยมันก็ค่อนข้างดีเนาะถ้าเกิดตรงนี้ย่อลงมาลึกๆแล้วก็ปิดมาเป็น bearish engulfing เนี่ยก็จะทำให้ตลาดมีแรงเทขายเกิดขึ้นแล้วก็มีโอกาสที่จะ drop ลงไป แถวโซนด้านล่างได้นะครับดังนั้นเนี่ยมันจะเชื่อมโยงกับเคสที่มีการปรับตัวลึกด้วยว่าเปอร์เซ็นต์มันอาจจะเกิดน้อยลงนะครับคราวนี้เรามาดูกันในฝั่งของภาพ day บ้างนะครับภาพ day เนี่ยก็ยื้อๆมาประมาณอาทิตย์กว่าๆแล้วเนาะหลังจากที่มันเบรกหลุดแนวรับที่ค่อนข้างสำคัญนะครับ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย ที่หลายคนมอนิเตอร์เนาะแล้วก็มีการขึ้นมา test นะครับหลายๆครั้งเลยนะครับหลายๆคนที่เทรดแถวๆโซนนี้โดน stop loss กันเนาะใน time frame เล็กๆนะครับแต่ถ้าเกิดเราดูกันในฝั่งของภาพ wave นะภาพ wave ในการปรับตัวลงตรงนี้เรามองว่า gap ในการลงมันมีอยู่นะครับแต่เนี้ยมันค่อนข้างครึ่งทางแล้วนะสำหรับที่เราจะมาเปิด bet ณช่วงเวลานี้นะครับแต่ถ้าเกิดเรารอลักษณะของการ correction ขึ้นไป นะครับของตลาดเนี่ยขึ้นไปแถวประมาณ สามหมื่น หรือแถวประมาณเอ่อ สองหมื่นเก้าพัน ปลายๆเนี่ยอันนี้จะเป็นจุดที่น่า bet สำหรับการปรับตัวลงใน wave สองที่เรามองไว้นะครับเพราะว่า wave สองเนี้ยถ้าปรับตัวลงมาจบแถวกล่องนี้เนาะ สองหมื่นเจ็ดพันสามร้อย ลงไปถึง สองหมื่นหกพันสองร้อย เนี่ยมีโอกาสที่จะปรับตัว เป็น bull run รอบใหญ่ได้ซึ่งมันเชื่อมโยงกับภาพมันที่เมื่อกี้เราวิเคราะห์กันไปด้วยว่ามันเดือนนี้ย่อเบานะครับเราอาจจะรอการ reaction อีกรอบหนึ่งแล้วการปรับตัวขึ้นในรอบนี้อาจจะเป็นรอบใหญ่ก็ได้นะครับซึ่งการปรับตัวลึกตรงนี้ในภาพเล็กๆนะเพื่อนๆลองดูในภาพสี่ชั่วโมงนะครับแนวต้านตรงนี้เป็นแนวต้านที่ค่อนข้างสำคัญเลยเพราะว่ามันมีการขึ้นไป test นะ ครั้งหนึ่งแล้วก็ drop ลงมาแรงๆใช่ไหมดังนั้นเนี่ยจะมีคนติดอยู่แถวนี้ค่อนข้างเยอะดังนั้นเนี่ยการ correction ขึ้นมาของเขาตรงนี้ก็จะเป็นจุด bet ที่น่าสนใจนะครับซึ่งความเสี่ยงหรือว่า risk เนี่ยถ้าเราลองวัดดูถ้าเกิดเบรกขึ้นไปเนี่ย มันอยู่ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กว่าๆเราก็ไปคำนวณ risk ความเสี่ยงอีกทีนึงซึ่งตรงนี้เดี๋ยวจะอัปเดต direction การเทรดเพื่อนๆอีกทีนะหน้างานต้องรอดูการปรับตัวตรงนี้นิดนึงนะครับแต่ถ้าเกิดเราจะ action แถวๆนี้อาจจะยังไม่ action เพราะว่ามันยังไม่ค่อยคุ้มที่จะเสี่ยงเท่าไหร่นะฮะคราวนี้ถ้าเกิดเรามาดูกันในฝั่งของภาพการปรับตัวลึกบ้างนะครับโอกาสในการปรับตัวลึกเนี่ยที่ผมบอกว่ามันมีโอกาสที่น้อยลงเพราะว่าภาพมันเนี่ยมันย่อได้ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่อันนี้เปอร์เซ็นต์ก็อาจจะเกิดได้น้อยในการที่ปรับตัว drop ลงมาเป็นลักษณะของ wave สองของชุดใหญ่ตรงนี้ นะครับ ซึ่งการ correction ตรงนี้มีโอกาสได้ถึงแถวประมาณ สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อย ถ้าเกิดมันเบรกหลุดด้วยนะ คือประเด็นสำคัญเลยคือควรจะต้องเบรกหลุดนะครับ แนวรับแถวๆนี้ที่เป็นแนวรับที่ค่อนข้างสำคัญเนาะ แถวประมาณ สองหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย หลุดลงมา ก็จะเป็นลักษณะของขา A ที่ค่อนข้างชัด แต่ตอนนี้ภาพมันมันย่อไม่ลึกใช่ไหม มันก็เลยทำให้เปอร์เซ็นต์มันน้อยนะครับ คราวนี้เรามาดูกันในฝั่งของเอ่อการปรับตัวในแนว trend line กันบ้าง ถ้าเราไปดูแนว trend line ไกลๆนะเพื่อน มันจะมีแนวหนึ่งที่ผมคิดว่าเอ่อหลายๆคนก็มองอยู่เหมือนกัน ก็คือปรับตัวขึ้นมาในในชุดนี้เป็นลักษณะของการวิ่งเป็นสามเหลี่ยมบีบๆ ซึ่งตรงนี้อาจจะเลือกทางแถวๆอีกประมาณเอ่อเดือนสองเดือนนะผมว่าจะมีการเลือกทางที่ค่อนข้างรุนแรงเกิดขึ้นได้ ทั้งนี้ทั้งนั้นอาจจะต้องดูใน time frame เล็กๆประกอบไปด้วย อย่างตอนนี้การปรับตัวลงมาของเขาใช่ไหม มันปรับตัวหลุดแนว trend line ตรงนี้ แล้วก็ขึ้นไป reject ขึ้นไป test แล้วถูก reject ลงมา เทขายลงมา ดังนั้นเนี่ยอาจจะต้องรอดูชุดนี้ว่าชุดนี้จะขึ้นไป test แล้วแรงในการขึ้นเนี่ยมีเยอะเปล่านะครับ ถ้ามีไม่เยอะอาจจะเป็นลักษณะของการปรับ drop ลงมาแบบนี้ drop ลงมาเป็นการ correction แบบนี้ แต่ถ้าเกิดมีเยอะนะครับ มีเยอะก็คือพอเบรกทะลุนะครับ ตัวแนวรับแถวประมาณ สามหมื่นสามร้อย หรือว่าแถวประมาณ สามหมื่น เนี่ยขึ้นไปได้สวยๆเนี่ย ถ้าเราลองขยายดู จุดเนี้ยถ้าเกิดเราเทรด short เนี่ยเราต้อง stop loss อยู่ละถูกไหมดังนั้นเราอาจจะต้องรอดูว่าจุดเนี้ยเขาย่อลงมาแรงหรือเปล่า ถ้าย่อมาเบาๆ ก็มีโอกาสที่จะเกิดลักษณะของการที่มันจบไปละ แล้วก็ขึ้นมาชุดใหม่ละที่จะเบรกขึ้นต่อเลยสำหรับลักษณะของการปรับตัวขึ้นตรงนี้ แต่เป็นการย่อที่จบไปแล้วตรงนี้นะครับ อันนี้เราก็มองได้ประมาณ สองสาม กรณีนะ ณ ตอนนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดเราจะเทรดแล้วดู risk reward เนี่ยอาจจะต้องรอจังหวะนิดนึงนะครับ ใจเย็นๆนะ เพื่อนๆหลายๆคนก็ถามว่า เฮ้ย ผมเปิด position หรือยัง ตอนนี้ position โล่งเลยนะ ท่านเพื่อนลองไปดูในฝั่งของ Discord นะครับ Discord จะให้เพื่อนดูนิดนึงนะ ว่าในห้อง okx Signal นะครับ ก็มีคนคุยกันอยู่นะ แต่ตอนนี้ผมก็ wait and see รอก่อน รออีกสักพักนะครับ ก็จะน่าจะได้เปิดละ อาจจะมีจังหวะในการลูดลงมาหรือว่าปรับตัวขึ้นไปในจุดที่ risk reward ดีๆนะครับ ช่วงนี้ผมก็ได้มีการแปะ pin นะ อัปเดตเพื่อนๆเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับ คราวนี้มันจะมีบางกลยุทธ์นะครับที่สามารถ make income ให้เราได้ อย่างตอนนี้ผมก็ให้ให้น้องนะครับในทีมเนี่ยเขาลองใช้บอทตัวหนึ่งนะครับ ที่เดี๋ยวให้เพื่อนดูนะ ถึง record ผมได้ทำการใส่เข้าไปในห้องนี้นะครับ ในห้องนี้อ่ะอ่ะก็จะสามารถ make cash flow ได้นะตอนนี้นะครับประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ แปดเปอร์เซ็นต์ ในช่วงระยะเวลา ยี่สิบเก้า วันที่ผ่านมานะครับเพื่อนสามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะในนี้นะครับ ซึ่งสามารถยิงออเดอร์ผ่านในฝั่งของ okx ได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นอีก option หนึ่งแล้วกันที่เพื่อนสามารถเข้าไปดูกันได้นะครับ คราวนี้เราย้อนกลับมาดูกันในฝั่งของตลาดภาพรวมอื่นๆกันบ้างเนาะ ดาวโจนส์เป็นไง ดาวโจนส์ใกล้จะปิดภาพมันละวันนี้นะ ผมเชื่อว่าภาพมันตรงนี้ขึ้นมาจ่อค่อนข้างสวยเลยนะสำหรับ high เก่าของเขานะครับ แล้วก็การขึ้นมาจ่อเนี้ย อาร์ เอส ไอ ก็มี gap ให้สามารถฉีกขึ้นไปได้เนาะในเดือนหน้า ผมเชื่อว่าเดือนหน้าเนี่ยตลาดน่าจะปรับตัวขึ้นรุนแรงนะสำหรับดาวโจนส์นะครับ NASDAQ นะครับก็ขึ้นมาจ่อเหมือนกันจ่อ high เนาะซึ่งได้มีการบอกเพื่อนไว้ว่าเฮ้ย Bitcoin Cryptocurrency เนี่ยยังซึมๆอยู่นะนั่งจิบกาแฟกันแต่ในฝั่งของ NASDAQ ดาวโจนส์ขึ้นมาจ่อหมดแล้วนะครับทองคำเป็นไงทองคำในภาพมันถ้าปิดแถวๆนี้ถ้าเพื่อนลองขยายดูนะแรงในการปรับตัวขึ้นก็ยังไม่เยอะนะเพราะว่า ถ้าปิดตรงแถวๆนี้เลยเนี่ยมันจะเกิดลักษณะไม่ได้เกิดแบบเขาเรียกว่า bullish engulfing หรือว่าการขึ้นไปจ่อที่แบบแรงๆนะครับแต่ถ้าเกิดปิดขึ้นไปเลยแรงๆเนี่ยในวันนี้บวกขึ้นมาเยอะๆเนี่ยอันนี้ก็มีโอกาสที่จะ break high ได้นะอาจจะต้องรอดูมอนิเตอร์กันนะครับแต่ในภาพ day เนี่ยท่านเพื่อนลองดูนะครับภาพ day เนี่ยเขาโดนกดแล้วก็ออกข้างมานะครับซึ่งตรงนี้น่าจะเป็นการย่อนะส่วนตัวผมมองว่าจะเป็นการย่อแต่ยังฟอร์มตัวเป็นลักษณะของ up trend ในระยะสั้นๆได้อยู่นะครับถ้าขึ้นมาแล้วมีสัญญาณ divergence เกิดขึ้นเราอาจจะ short bet แถวๆนี้ได้ นะครับแล้วก็มีจังหวะให้เราสามารถ bet อีกทีเนี่ย ด้านบนนะสำหรับทองคำนะครับผมก็มีการอัปเดตมุมมองการเทรดอยู่เนาะใน Discord เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูกันได้แล้วใครที่ยังไม่มี account ของ XM เนาะก็สามารถ register นะครับผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยนะฮะคราวนี้มาดูกันในฝั่งของน้ำมันกันบ้างขึ้นแบบดูเดือดมากนะครับวันนี้ไม่ว่าจะเป็นหุ้นน้ำมันบ้านเรานะก็ขึ้นกันดูเดือดนะตัวที่เราได้มีการอัปเดตเพื่อนๆในตัวลองทุน Exclusive Listing นะก็ขึ้นหมดเลยนะครับเดือดมากๆเนาะสำหรับตลาดเซ็ตบ้านเราวันนี้นะครับก็ลองไปมอนิเตอร์กันได้นะครับสำหรับ ดี เอ็กซ์ วาย นะครับกลับตัวขึ้นมาละหลังจากที่ลงไป test ด้านล่างมาแล้วก็ตอนนี้มีการย่อได้ค่อนข้างดีเลยย่อเสร็จปุ๊บเกิดลักษณะของ bullish engulfing ขึ้นมาเล่นโซนบนยืน ตัวเส้นค่าเฉลี่ยด้านบนได้อันนี้ก็เป็นสัญญาณที่น่าสนใจ ในฝั่งดอลลาร์รอบนี้ก็อาจจะปรับตัวขึ้นมาด้วยนะครับแต่วันนี้ตลาดมีความเเขาเรียกว่าคึกคักนะอยู่ประมาณนึงในฝั่งของ โอ พี ที่มีการปรับตัวขึ้นมาแล้วในฝั่ง อาร์ เอส ไอ เนี่ยท่านเพื่อลองสังเกต อาร์ เอส ไอ ก็มีการฉีกขึ้นมาละนะครับถ้าวันนี้ภาพ day ปิดแถวนี้ได้เนี่ย โอ พี น่าจะมีการปรับตัวเป็น bull run ขึ้นไปต่อได้เพราะว่า ลักษณะการฟอร์มตัวของเขาเนี่ยเออเราก็มองว่าละว่า โอ พี เนี่ยผมจะไม่เล่นฝั่ง short นะผมบอกเพื่อนไปแล้วว่าเออถ้าตลาดกลับมา bull run จริงเนี่ยจะเป็นตัวที่ผมเข้าไปมอนิเตอร์ในฝั่ง L เป็นหลักนะครับเพราะว่าถ้ามองจาก wave เนี่ยมันไม่มีการ break low ก่อนหน้าลงมาดังนั้นโครงสร้างในการปรับตัวขึ้นยังสวยอยู่นะครับสำหรับ โอ พี แต่ในฝั่งของตัวเหรียญอื่นเนี่ยที่เราได้มีการมอนิเตอร์ในฝั่ง short อย่างเช่น เอ อาร์ บี เนี่ย เพื่อนๆลองดู เอ อาร์ บี เนี่ย เขามีการ break new low ลงมานะครับตรงนี้เนาะทะลุ new low ลงมาแล้วก็พอปรับตัวขึ้นเนี่ยก็ติดโซนแถวนี้แล้วก็ drop ลงมาอีกขึ้นมาเสร็จปุ๊บก็ติดโซนด้านบนตรงนี้แล้วก็ drop ลงมาอีกดังนั้นเนี่ยเขายังฟอร์มตัวเป็นลักษณะการปรับตัวเป็น downtrend อยู่ถ้าเกิดเรามองภาพไกลๆนะครับตัวนี้ก็จะเป็นการวิธีการคัดเลือกนะซึ่งอีกหนึ่งตัวที่เรามองว่าถ้าเกิดตลาดกลับมาเนี่ยก็จะเป็นดอทนะที่เมื่อกี้Cointelegraph เขาได้มีการ record เหมือนกันว่าทรงกราฟค่อนข้างดีเลยแล้วก็เดินดูในภาพมันเนี่ย ที่กำลังใกล้จะปิดแล้วนะท่านเพื่อนลองดูภาพมันเนี่ยใกล้จะปิดก็จะมีลักษณะของตัว bearish engulfing เกิดขึ้นอยู่นะครับซึ่งตรงนี้ก็เป็นหนึ่งสัญญาณในภาพมันที่เกิด bearish engulfing แล้วแท่งหน้าจะมีแรงดันเกิดขึ้นได้ก็จะเป็นตัวที่เรามอนิเตอร์ในฝั่ง L เหมือนกันนะครับก็นี้ก็มีสองตัวเนาะคราวนี้ อ๋อเดี๋ยววันนี้จะมาทำการ set up นะเพื่อนในฝั่งของออตัว recurring buy ให้กับเพื่อนดูด้วยในฝั่งของ okx เพราะว่าก่อนหน้านี้มันจะมี cash flow เกิดขึ้นจากกลยุทธ์อื่นๆ ที่เราได้มีการเทรดกันไปนะครับไม่ว่าจะเป็นในฝั่ง grid นะแล้วเนี้ยผมก็ได้ทำการ transfer มาที่พอร์ตนี้นะให้เพื่อนดูนะครับเป็นพอร์ตตัวอย่างนะครับซึ่งอยู่ในพอร์ตหลัก แล้วก็ตอนนี้ในฝั่ง okx เราก็จะมี sub account นะที่เราได้มีการกระจายแต่ละกลยุทธ์ไว้ หนึ่งในนั้นคือ ดี ซี เอ เลย ดี ซี เอ กับในฝั่ง grid นะครับเดี๋ยวจะทำการ transfer นะ cash flow ประมาณ แปดร้อย เหรียญเนี่ยไปทำการเปิด recurring buy bot ให้กับเพื่อนดูก็คือการ ดี ซี เอ นี่แหละเป็น daily นะครับอาจจะ transfer ไปนะใน sub account แล้วก็เราก็ทำการ switch ไปที่ ดี ซี เอ port นะครับ switch ไปได้เลย แล้วก็เข้าไปที่ในฝั่งของ trading bot นะครับ เปิดเข้าไปเนี่ยก็เข้าไปดูที่ all bot ก่อน ซึ่งเนี้ยผมมีบอทค่อนข้างเยอะเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นตัว spot grid ที่เราได้มีการเปิดโซนไว้นะครับ ตั้งแต่แถวประมาณ สองหมื่น จนถึงประมาณ สามหมื่น กว่าเนาะ แล้วก็มีหลาย ๆ ตัวเลย สองหมื่นสี่พัน ก็มีนะครับ แล้วก็ในฝั่ง recurring buy ที่เราจะมีการเปิดเพิ่มวันนี้ด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะว่า recurring buy เรามีตอนช่วงทุ่มหนึ่งนะครับ คือ ดี ซี เอ ทุกวันนะทุ่มหนึ่งนะครับบ่ายโมง แล้วก็มีตอนช่วงเจ็ดโมงด้วย ซึ่งจากที่ผมดูเนี่ยตอนช่วงบ่ายเนี่ยผมอยากจะเพิ่มไปเพิ่มนะอีกหนึ่งตัวนะครับ ก็เมื่อกี้ transfer มา แปดร้อย ใช่ไหม เราก็ทำการกดเข้าไปที่หน้า ดี ซี เอ bot ก่อนนะครับ แล้วก็เลือกที่ recurring buy กด create แล้วก็ทำการ transfer ก่อนนะ transfer จากตัว funding มาที่ trading นะครับอ่า funding มาที่ trading อันเนี้ยอยู่ในตัว sub account แล้วนะ ก็ transfer มาเลย กด transfer นะครับ คราวนี้เข้ามาละที่ แปดร้อยสิบ นะ ตอนนี้เรามีอยู่ แปดร้อยสิบ นะครับ เราก็เลือกที่เหรียญที่เราต้องการจะ ดี ซี เอ หรือว่าทำการซื้อโดยกำหนดความถี่นะครับ ซึ่งเราสามารถ add เพิ่มได้นะ หลายๆเหรียญก็ได้นะครับ แต่ส่วนตัวเนี่ยผมชอบเก็บในฝั่ง Bitcoin ตัวเดียวนะ ผมก็จะเลือก Bitcoin หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย แล้วก็เลือกเป็น Daily นะครับ เป็น Daily ก็คือประจำวันนะ แล้วก็เลือกเอ่อเป็นบ่ายโมง เพราะว่าผมต้องการเพิ่มช่วงเวลาตรงนี้ความถี่ตรงนี้เพิ่มบ่ายตอนช่วงบ่ายโมงเพิ่มเข้าไปนะครับ แล้วเราก็ลองดูว่าเราจะสะสมวันละเท่าไหร่นะครับ อย่างเช่นสมมติมีอยู่ แปดร้อยเนี่ย ผมอาจจะสะสมวันละ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า เหรียญก็ได้ แล้วก็กด create เลย ก็คือพอคูณ สามสิบ เนี่ย มันก็จะไปตกอยู่ประมาณ เจ็ดร้อย กว่าเกือบเกือบเกือบแปดร้อยอ่ะนะฮะ ก็ create เข้าไปนะครับ แล้วเขาก็จะถามเพื่อทำการ confirm นะ ก็กด confirm เข้าไป คราวนี้อ่ะ create เสร็จละตัวเอ่อ recurring buy bot เนี่ยก็จะเพิ่มเข้ามาเห็นไหมตอนช่วงบ่ายโมง ยี่สิบห้า เหรียญนะครับ พอพรุ่งนี้บ่ายโมง ยี่สิบห้า เหรียญเขาจะทำการซื้อให้เรา แล้วก็ซื้อทุกทุกอันเลยนะ ที่ผมได้มีการเซตไว้นะครับ ตอนช่วงทุ่มหนึ่งด้วย บ่ายโมงก็จะมี สามสิบห้า เหรียญอันนี้ด้วยนะครับ ที่เฉลี่ยซื้อเข้าไปเรื่อยๆนะฮะ อ่ะ คราวนี้เราก็เข้าไปทำการ record ในไฟล์ Excel ตรงนี้นะครับ ในตัว ดี ซี เอ แล้วก็ Grid เนี่ย ก็เข้าไปเพิ่มบอทเข้าไป ถ้าเพื่อนสังเกตเนี่ยมันจะมีบอทเยอะเลย แล้วก็ตัวไฟล์ Excel เราทำการเชื่อมโยงไว้ ทั้งในฝั่งของภาพรวม overall ด้วยนะครับ แล้วก็ในแต่ละตัวกลยุทธ์ไม่ว่าจะเป็นการ run spot การเทรด future ที่ได้มีการเทรดกันอยู่แล้ว ท่านเพื่อนที่ยังไม่รู้ว่าเราจะคำนวณในการเทรดยังไงสามารถมาดาวน์โหลดตัวไฟล์นี้ไปใช้กันได้ มันก็จะมีพารามิเตอร์แล้วก็ตัวเลขต่างๆเนาะที่บอกไว้แล้วว่าเราจะต้องกรอกอะไรบ้าง เพื่อให้เราสามารถสร้างพอร์ตได้แบบแข็งแกร่งนะครับเพื่อนที่อยากจะเข้าไปแจมกันเนาะก็สามารถ เข้ามาดาวน์โหลดในตัว OKX File ในนี้นะครับได้เลย แล้วก็สามารถเข้ามาแจมดูเรื่อง Signal ในการเทรดกันได้ใน OKX Signal นะครับ ซึ่งสามารถเข้ามากรอกตัว ยู ไอ ดี ในตัวห้อง OKX Member ตรงนี้นะครับ มากรอกได้เลยก็เดี๋ยวจะมีน้องนะครับเขาให้ยศเพื่อนๆนะครับในการที่จะเข้ามาแจมกันนะฮะแล้วก็ตอนนี้กิจกรรมของ OKX เนาะก็จะมี Zero Trading Fee นะครับใกล้จะจบละอีกประมาณ ห้า วันได้นะครับ ซึ่งเพื่อนๆที่ชอบในเรื่องการเทรดอยู่ละสามารถเทรดได้ฟรีเลยไม่เสียค่าธรรมเนียมเลยในฝั่ง Spot ในฝั่ง future ด้วยนะครับ ซึ่งตรงนี้ทำการ register ผ่านลิงก์ผ่าน landing page ตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำการ เค วาย ซี level สอง นะครับ แล้วก็สามารถเข้าไปกดรับนะครับตัว rebate card ได้เลย ซึ่ง rebate card ตรงนี้เขาจะส่งมาให้เพื่อนนะ ทีละ หนึ่งร้อย ยู เอส ดี ที นะครับ ไป maximum เนี่ยที่ สองพัน ยู เอส ดี ที ซึ่งมันจะประหยัดเพื่อนๆไปเยอะเลยนะครับสำหรับค่าธรรมเนียมในการเทรด ก็อย่าลืมมาแจมกันแล้วกันสรุปเนื้อหาในวันนี้นะครับเราก็มาอัปเดตตลาดภาพรวมกันเนาะว่าตอนนี้เรามองตลาดยังไงกันบ้างนะครับหลังจากที่ Bitcoin sideway น่าเบื่อน่าเบื่อมาประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับตอนนี้ก็มีบางกลยุทธ์ที่สามารถ make income ให้เราได้นะครับไม่ว่าจะเป็นในฝั่งของ Spot Grid รวมถึงในฝั่งของตัว bot เอ ไอ ด้วยนะก็สามารถ make income เดือนที่ผ่านมานะประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะครับแล้วก็วันนี้เรามา set up ในฝั่ง recurring buy bot ให้กับเพื่อนดูด้วยนะครับก็เซตเพิ่มเข้าไปนะวันละประมาณ ยี่สิบห้า เหรียญนะครับคูณ สามสิบ ไปก็ประมาณ แปดร้อย เหรียญนะที่เราได้มีการเอา cash flow ที่มันเกิดขึ้นจากการ rebalance นะครับก็เพื่อนคนไหนที่ยังใช้งาน OKX ไม่เป็นสามารถเข้าไปดูนะครับคลิปวิดีโอต่อท้ายจากคลิปนี้ได้เลย และใครที่ชอบคอนเทนต์ของเราฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับทางช่อง YouTube ลองทุนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเนื้อหาในฝั่งคริปโตเคอเรนซีแล้วก็ฝั่งของ Traditional Market วันนี้ผมก๊อฟขอตัวลาเพื่อนไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ